ง่ายที่สุดนะคะสามารถสแกน QR Code เพิ่มเป็นเพื่อนผ่านทาง LINE Official ที่ปรากฏตรงมุมจอเพื่อร่วมคุยข่าวไปกับเรากันค่ะเริ่มต้นเรื่องดีๆเรื่องแรกในวันนี้นะคะดีๆชวนชมไปปักหมุดที่จังหวัดกำแพงเพชรกันสักหน่อยนะคะเพื่อไปชมงานใหญ่แห่งปีค่ะคุณผู้ชมประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่ปีนี้จัดเต็มมาพร้อมกับความอลังการของขบวนแห่รถกล้วยไข่ทั้ง11 อำเภอของจังหวัดกำแพงเพชรจะยิ่งใหญ่ตระการตาขนาดไหนต้องตามไปปักหมุดให้ถึงที่ค่ะ สวยงามอย่างมากเลยคุณผู้ชมค่ะนี่คือริ้วขบวนแห่รถกล้วยไข่นะคะภายในงานสืบทอดประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปี 2568 จัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 44 แล้วค่ะโดยขบวนแห่รถกล้วยไข่ทั้ง 11 อำเภอในจังหวัดกำแพงเพชรเน้นการประดับตกแต่งด้วยวัสดุจากธรรมชาติภายใต้เงื่อนไขที่ว่าต้องใช้ผลผลิตของกล้วยเป็นหลักทั้งลำต้นก้านใบผลปลีและใช้วัสดุธรรมชาติอื่นๆมาประกอบจนได้รถแห่กล้วยไข่ที่สวยงามตระการตา แต่ละอำเภอนะคะมีการออกแนวคิดไอเดียที่แปลกแตกต่างจากทุกๆปีค่ะรวมทั้งยังมีสาวชาวสวนและหนูน้อยกล้วยไข่นั่งอยู่บนรถกล้วยไข่ทุกคัน พร้อมทั้งมีผู้ร่วมขบวนแต่ละอำเภออีกหลายสิบคนพร้อมใจกันแต่งกายตามพื้นถิ่นของแต่ละพื้นที่เพื่อประชันความสวยงามให้ถูกใจกรรมการ ขบวนนะคะคุณผู้ชมเริ่มจากบริเวณหน้าโรงแรมชากังราวแล้วก็เคลื่อนไปยังบริเวณต้นโพ จนถึงลานโพหน้าที่ว่าการอำเภอเมืองกำแพงเพชรเพื่อเข้าสู่พิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการค่ะโดยมีนายชาทิพย์รุจนเสรีผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรเป็นประธานในพิธี แน่นอนงานนี้นะคะมีไฮไลท์ค่ะอยู่ที่อะไรอยู่ที่การกวนกระยาสารทกระทะหลวงโรยข้าวตอกเพื่อแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานในพิธีเปิดได้รับประทานคู่กับกล้วยไข่ของดีกำแพงเพชร เสร็จแล้วนะคะเรามาดูผลการแข่งขันรถแห่กล้วยไข่ประจำปี 2568 นะคะคุณผู้ชมที่มีขบวนรถแห่กล้วยไข่มาพร้อมใจกันนะคะมาร่วมในขบวนแห่ถึง 11 อำเภอผลการตัดสินเป็นเอกฉันท์ก็คือรางวัลชนะเลิศได้แก่อำเภอลานกระบือ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่อำเภอคลองขลุง แล้วก็รางวัลรองชนะเลิศอันดับ2ได้แก่อำเภอโกสัมพีนครนั่นเองค่ะ และสำหรับประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชรประจำปี 2568 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15 ถึง 25 กันยายน 2568 นะคะรวมระยะเวลาในการจัดงานทั้งสิ้น 11 วัน 11 คืน และทั้งหมดนี้ก็คือการรวบรวมไฮไลท์โดดเด่นที่เกิดขึ้นในงานประเพณีศาสตร์ไทยกล้วยไข่และของดีเมืองกำแพงเพชรที่จังหวัดกำแพงเพชรนั่นเองค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนอารมณ์ค่ะดีดี้ชวนคุณผู้ชมนะคะไปดูรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งของทหารกล้าสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นเป็นทหารกล้าผู้พลีชีพจากเหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกัมพูชาที่ปราสาทตาควายนั่นเองนะคะตอนนี้นะคะหุ่นขี้ผึ้งปั้นเสร็จแล้วตามกำหนดระยะเวลาปั้น 25 วันนะคะก่อนที่จะรอเข้าสู่พิธีเททองหล่อและนำไปจัดตั้งเป็นอนุสรณ์สถานที่วัดบ้านเกิดของทหารกล้านั่นเองค่ะ นี่คุณผู้ชมกล้องค่อยๆซูมจากล่างขึ้นข้างบนนะคะนี่คือรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นกองร้อยลาดตระเวนระยะไกลที่ 6 นะคะที่ได้พลีชีพจากเหตุการณ์ปะทะทหารกัมพูชาบริเวณปราสาทตาควายตำบลบักใดอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะจนได้ขึ้นชื่อว่าเป็นวีรบุรุษปราสาทตาควายทั้งหมดนี้เป็นผลงานการปั้นของช่างจากโรงหล่อเฉลิมวงศ์หล่อพระในพื้นที่อำเภอเชียงยืนจังหวัดมหาสารคามที่รับปั้นให้ตามความประสงค์ของครอบครัวสิงห์อ้นเพื่อเก็บไว้เป็นที่ระลึกถึงคุณงามความดีที่กล้าหาญเสียสละปกป้องเพื่อประเทศชาติ หุ่นนะคะมีขนาดเท่าตัวจริงค่ะคุณผู้ชม
นายเฉลิมภูพรหม
นะสูงประมาณ 2 เมตรรวมฐานนะคะขนาดตัวยืนสูง
เจ้าของโรงหล่อ
1 เมตร 60 เซนติเมตรฐาน 40 เซนติเมตรนั่นเองค่ะ เราไปเจอนายเฉลิมภูพรหมนะคะเป็นเจ้าของโรงหล่อก็บอกกับทีมงานเรื่องดีๆทั่วไทยของเรานะคะว่าตอนนี้รูปปั้นของสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นเสร็จสิ้นแล้วค่ะโดยทางญาตินะคะก็ได้มาตรวจสอบความเหมือนต่างๆของรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนี้แล้ว
พร้อมแล้วครับ พร้อมแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าภาพจะกำหนดการวันไหน
ก็รอเพียงกำหนดวันทำพิธีเททองหล่อมวลสารที่ได้รับความเมตตาจากพระราชวชิรธรรมโสพลหรือว่าหลวงปู่ศิลาสิริจันโทและเกจิอาจารย์อีกหลายรูปจะมอบมวลสารประกอบการหล่อและกองบิน103
แล้วก็เดี๋ยวนี้ท่านกำลังไป ติดต่อแม่ทัพภาคที่ 2อยู่ ว่าจะมาเป็นเจ้าภาพได้ไหม ครับ
กองบิน 103 มอบโลหะจากเครื่องบิน F-16 ซึ่งทางญาตินะคะก็ได้ติดต่อทางท่านแม่ทัพภาคที่ 2 พลโทบุญศิลป์พาดกลางนะคะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีด้วยค่ะคุณผู้ชมซึ่งคาดว่าน่าจะได้ในช่วงปลายเดือนกันยายนนี้หรือว่าปลายเดือนนี้นั่นเองค่ะ หลังจากนี้ค่ะคุณผู้ชมโรงหล่อนะคะเขาก็จะทำขั้นตอนที่เหลือค่ะก็คือการต่อชนวนเข้าแบบปูนรัดแม่พิมพ์ขึ้นเตาเผาพิมพ์ตรงนี้ใช้เวลาประมาณ2วันค่ะ จากนั้นก็จะจัดพิธีหล่อหลอมมวลสารให้ละลายและพิธีเททองหล่อก็เป็นอันเสร็จสิ้นสามารถส่งมอบรูปหล่อของวีรบุรุษปราสาทตาควายไปตั้งที่ลานอเนกประสงค์วัดตลาดราชมงคลอยู่ในพื้นที่ตำบลหัวช้างจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านเกิดของสิบเอกจิรายุสิงห์อ้นนั่นเองค่ะ
กับผม
สำหรับค่าใช้จ่ายนะคะในการปั้นหุ่นทหารกล้านะคะอยู่ที่ประมาณ
นายเฉลิมภูพรหม เจ้าของโรงหล่อ
400,000 บาทค่ะแต่ว่าทางโรงหล่อเนี่ยคิดในราคา 180,000 บาทเท่านั้นส่วนที่เหลือนะคะทางนายเฉลิมเจ้าของโรงหล่อนะคะก็ได้ร่วมทำบุญไปกับทางทหารกล้าด้วยนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือโฉมรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้ง
พร้อมแล้วครับ
วีรบุรุษปราสาทตาควาย
พร้อมแล้ว ขึ้นอยู่กับว่าเจ้าภาพจะกำหนดการวันไหน
สิบเอกจิรายุ สิงห์อ้นนั่นเองค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวนี้ท่านกำลังไป ติดต่อแม่ทัพภาคที่2อยู่ว่าจะมาเป็นเจ้าภาพได้ไหม ครับ
ดีดี้ชวนคุณผู้ชมนะคะไปดูสถานการณ์ตามแนวชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างนะคะโดยเฉพาะที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนะคะพบว่าพี่น้องคนไทยยังส่งแรงใจไปยังทหารกล้าอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะชาวจังหวัดนครราชสีมาเกือบ100 คนค่ะส่งหมี่โคราชเติมพลังให้ทหารกล้าถึงในฐานเลยค่ะ นี่มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ พระครูวิสารบุญยวัฒน์เจ้าอาวาสวัดดอนไพรอำเภอโชคชัยจังหวัดนครราชสีมาโคราชบ้านเราพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์ชาวโคราชที่รวมตัวกันมาจาก3หมู่บ้านเกือบ100 คนได้นำเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทธโธพระเกจิดังของชาวโคราชมามอบให้แก่เจ้าหน้าที่ที่กำลังปฏิบัติหน้าที่ปกป้องชายแดนไทยกัมพูชาที่บ้านหนองจานอำเภอโคกสูงของจังหวัดสระแก้วเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็งค่ะ นอกจากนำเครื่องรางของขลังมาแจกให้แก่ทหารแนวหน้าแล้วนะคะชาวบ้านก็ยังช่วยกันปรุงหมี่โคราชคุณผู้ชมเคยชิมไหมคะหมี่โคราชนี่เป็นของเด็ดของโคราชเลยนะคะหรืออีกชื่อหนึ่งเรียกว่าหมี่กระโทกก็ได้ค่ะเสิร์ฟใส่จานส่งตรงถึงมือทหารกล้าทหารกล้าพอได้รับเสร็จปุ๊บก็นั่งรับประทานกันอย่างอร่อยอร่อยนะคะเป็นการเติมพลังกายพลังใจกันอย่างอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียวค่ะ ทางชาวบ้านนะคะรวมไปถึงพระครูวิสารบุญวัฒน์นะคะเน้นย้ำนะคะว่าการเดินทางในครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมไม่ได้เพียงเพื่อมามอบอาหารให้ทหารกล้าได้อิ่มท้องเท่านั้นนะคะแต่ยังเป็นการแสดงออกถึงความห่วงใยความสมัครสมานสามัคคีและกำลังใจที่พี่น้องชาวโคราชมีต่อเจ้าหน้าที่ผู้เสียสละในการปกป้องประเทศชาติอย่างไม่ย่อท้อและนี่ก็คือน้ำใจของคนไทยส่งตรงถึงทหารกล้าในฐานเลยนะคะอยู่ที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วนั่นเองค่ะ เอาละค่ะช่วงนี้เรื่องดีๆทั่วไทยดีๆขอพักกันสักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนอยู่เป็นเพื่อนดีๆกันก่อนนะคะชวนคุณผู้ชมไปดูแนวคิดสุดเจ๋งของพี่น้องเกษตรกรในพื้นที่หนึ่งนะคะเริ่มต้นด้วยภาพมุมสูงแบบนี้เพื่อที่จะเผยให้เห็นว่าพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมเมื่อก่อนเคยเป็นนาข้าวบนเนื้อที่6ไร่แต่ว่าล่าสุดนะคะเนรมิตพื้นที่ทั้งหมดมาปลูกอ้อยสร้างรายได้อย่างงามเลยทีเดียวค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับงานสัมมนาเทคโนโลยี TNN Tech Forum Designing Your Longevity ให้เทคโนโลยีออกแบบชีวิตคุณ เทรนด์ใหม่มาแรงแห่งปี ปีนี้พบกับ speaker ชื่อดังระดับประเทศ ที่จะมาแบ่งปันแนวคิดเพื่อชีวิตที่ยืนยาว การดูแลสุขภาพ สร้างสุขภาวะเฉพาะบุคคล อาหารปลอดภัย เมืองน่าอยู่ และ Longevity Economy เพราะชีวิตที่ยืนยาวไม่ใช่แค่สุขภาพดี 9 ตุลาคมนี้พบกันที่ TNN Tech Forum 2025 ที่ True Digital Park
ผมชวันจันทร์ทรัพย์
ดิฉันรวิชาทางสุบุตร
เติมเต็มทุกข่าวสารทันโลกทันเศรษฐกิจ
เจาะประเด็นจากแหล่งข่าวตัวจริง
มั่นใจและต้องทำให้ได้
คาสิโนส่วนหนึ่งมันจะดึงดูดให้นักลงทุนกล้าเข้ามา
ตอนนี้การเจรจายุติสงครามในยูเครนนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ย่อโลกเศรษฐกิจกับผมอีกคนพจน์และทีมงานนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะ อากาศร้อนสลับกับฝนฟ้าคะนอง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 9 นาฬิกา
ส่วนวันเสาร์พบกับผมชวันจันทร์ทรัพย์และคุณวรุณวรรณวราสิน
วันอาทิตย์พบกับดิฉันวรุณวรรณวราสินและคุณอันธิยาเนติรพีศักดิ์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนถึง 9 นาฬิกาทาง TNN ช่อง 16 True Vision ช่อง 777 และ True ID
กลับมาอีกครั้งกับงานสัมมนาเทคโนโลยี TNN Tech Forum Designing Your Longevity ให้เทคโนโลยีออกแบบชีวิตคุณ เทรนด์ใหม่มาแรงแห่งปี ปีนี้พบกับ speaker ชื่อดังระดับประเทศ ที่จะมาแบ่งปันแนวคิดเพื่อชีวิตที่ยืนยาว การดูแลสุขภาพ สร้างสุขภาวะเฉพาะบุคคล อาหารปลอดภัย เมืองน่าอยู่ และ Longevity Economy เพราะชีวิตที่ยืนยาวไม่ใช่แค่สุขภาพดี 9 ตุลาคมนี้พบกันที่ TNN Tech Forum 2025 ที่ True Digital Park
ผมชวันจันทรัพย์
ดิฉันรวิชาทางสุบุตร
เติมเต็มทุกข่าวสาร ทันโลก ทันเศรษฐกิจ
เจาะประเด็นจากแหล่งข่าวตัวจริง
มั่นใจและต้องทำให้ได้
คาสิโนส่วนหนึ่ง มันจะดึงดูดให้นักลงทุนเนี่ยกล้าเข้ามา
ตอนนี้การเจรจายุติสงครามในยูเครนนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ย่อโลกเศรษฐกิจกับผมอีกคนพลและทีมงานนะครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะ อากาศร้อนสลับกับฝนฟ้าคะนอง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 นาฬิกา
กลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้นะคะดีๆชวนผู้ชมไปดูแนวคิดสุดเจ๋งของพี่น้องเกษตรกรชาวจังหวัดมหาสารคามนะคะที่ตัดสินใจเนรมิตพื้นที่นาข้าวบนเนื้อที่กว่า 6 ไร่ แปลงมาปลูกอ้อยคั้นน้ำสร้างรายได้อย่างงามเลยทีเดียว ตามไปปักหมุดให้ถึงที่ค่ะ เริ่มต้นด้วยภาพมุมสูงกันก่อนเลยนะคะคุณผู้ชมนี่ดูอลังการนะคะ นี่คืออาณาจักรแปลงปลูกอ้อย อยู่บนเนื้อที่ 6 ไร่ในพื้นที่หมู่ 14 นะคะบ้านไคร่นุ่นอำเภอกันทรวิชัย จังหวัดมหาสารคามค่ะ นี่เป็นที่ดินของนายสุทธิพจน์ใสขันนะคะหรือว่าลุงสิทธิ์อายุ 56 ปี เมื่อมาถึงในสวนนะคะ เราเห็นลุงสิทธิ์ค่ะกำลังตัดอ้อยกันเลยค่ะ นี่กำลังตัดอ้อยอยู่นะคะ เพื่ออะไรนำไปขายอ่ะคุณผู้ชม คือเขาทำเงินเข้ากระเป๋าวันละ 500 ถึง 1,000 บาทค่ะ นายสุทธิพจน์หรือว่าลุงสิทธิ์เนี่ยเล่าให้ฟังด้วยนะคะว่า เมื่อก่อนตนเองก็เคยเป็นลูกจ้างปลูกเมลอนอยู่ในสวน แต่ว่าถูกเลิกจ้าง จึงกลับบ้านกับภรรยา ก่อนตัดสินใจปรับที่นาบนเนื้อที่ 6 ไร่ที่เคยปลูกข้าว มาทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก่อนที่จะเลือกปลูกอ้อยคั้นน้ำพันธุ์สุพรรณบุรี 50 นอกจากปลูกอ้อยคั้นน้ำแล้วคุณผู้ชมค่ะยังปลูกกล้วยแล้วก็ชะอมด้วยนะคะ พร้อมจัดสรรพื้นที่ขุดสระกว้าง 6 เมตร เพื่อเลี้ยงปลา ส่วนเกาะกลางของสระก็ใช้เป็นพื้นที่ปลูกอ้อยคั้นน้ำใส่ปุ๋ยมูลไก่ไปด้วยค่ะ โดยเขาบอกว่าปลูกอ้อย 1 หลุมนะคะ ก็จะได้อ้อยประมาณ 15-20 ต้น ใช้เวลาปลูกประมาณ 8-9 เดือน ก็ตัดมาคั้นน้ำขาย ปลูกสลับกันเดือนละประมาณ 200 หลุม ตอนนี้มีอยู่ประมาณ 800 หลุม โดยแต่ละวันนะคะคุณผู้ชมแต่ละวันเนี่ยเขาจะคั้นอ้อยขายได้ประมาณ 80-100 ขวดค่ะ ถ้าอากาศร้อนมากๆหน่อยนะโอ้คุณผู้ชมขายดี นะเพราะว่าอากาศร้อนนี่นะคะ นักท่องเที่ยวประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาก็อยากจะดื่มเครื่องดื่มอะไรที่มันแบบเพิ่มความสดชื่น น้ำอ้อยคือหนึ่งในนั้น ขายดีถึงวันละ 120 ขวด น้ำอ้อยคั้นสด 1 ขวด ใช้อ้อยประมาณ 1 กิโลกรัม ขายขวดละ 20 บาท 3 ขวด 50 บาททำให้เขามีรายได้จากการคั้นน้ำอ้อยขายวันละประมาณ 500 ถึง 1,000 บาทเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังขายต้นพันธุ์อ้อยเป็นลำด้วยค่ะปรากฏว่ามีคนมารับซื้อถึงที่บ้านนะคะในราคากิโลกรัมละ5 บาทนะคะโอ้ขายแบบครบวงจรเลยค่ะ ส่วนผลผลิตนะกล้วยชะอมที่เขาปลูกอ่ะเอาไปไหนเขาก็เอาไปขายตามตลาดนัดนะคะแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยนะไปขายริมถนนมหาสารคามกาฬสินธุ์นะคะอยู่ที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัยจังหวัดมหาสารคามด้วยนะคะคุณผู้ชมและนี่ก็คือแนวคิดของพี่น้องเกษตรกรจังหวัดมหาสารคามที่ปลูกข้าวแล้วผลผลิตไม่ดีขายได้ราคาไม่สู้ดีนักก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนพืชมาปลูกอ้อยคั้นน้ำสร้างรายได้อย่างงามทำเงินเข้ากระเป๋าทุกวันและที่สำคัญนะคะยึดหลักทำการเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยค่ะ จากจังหวัดมหาสารคามเปลี่ยนไปปักหมุดที่จังหวัดนครราชสีมาที่โคราชกันสักหน่อยนะคะคุณผู้ชมคะหน้าฝนแบบนี้นะคะชาวโคราชเขาก็จะเดินเข้าป่าเพื่อตามไปหาเห็ดป่าเสร็จแล้วก็นำมาขายริมถนนกันอย่างคึกคักนะคะบรรดาแม่ค้าชาวโคราชบอกว่าถ้าใครไม่มีเงินสดมาซื้อเห็ดของเขาก็ไม่เป็นไรยินดีที่จะเปิดรับสแกนจ่ายอยู่นะคะเพราะว่ามั่นใจจะไม่ถูกอายัดบัญชีค่ะ มาแล้วคุณผู้ชมตามมาดูกันริมถนนแบบนี้เลยนะคะนี่คือริมถนนสี่แยกบ้านห้วยทรายตำบลบ้านใหม่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาชาวบ้านเขาก็จะนำเห็ดมาวางขายบนร้านเล็กๆแทบทุกร้านเลยนะคะเรียงกันเป็นแถวเลย
มองเลย มีแต่คนหา
มีเห็ดป่าให้เลือกกว่า10 ชนิดคุณผู้ชมเห็ดป่าที่ว่ามีอะไรบ้างก็มีทั้งเห็ดโคน
อันนี้เห็ด อะไร
เห็ดระโงกนางหงเห็ดไข่เห็ดมันปูเห็ดกอแดงเห็ดแป้งเห็ดหน้าหม่อมส่วนใหญ่นะคะเขาก็จะแบ่งขายเป็นถุงมีตั้งแต่ถุงละ50
ไข่ มีสารพัดเห็ดเลยเนาะ
บาทไปจนถึง400 บาทแล้วแต่ชนิดของเห็ดอย่างเห็ดโคนแล้วก็เห็ดระโงกนะคะเป็นที่นิยมเขาก็ขายได้ในราคาสูงหน่อย
ระวังไว้นะแก
แต่ถ้าเป็นเห็ดรวมทั่วๆไปอย่างเห็ดแป้งเห็ดหน้าหม่อมหรือเห็ดก่อแดงราคาก็จะลดลงมาตามลำดับค่ะ
หวยลาวนั่นเดี๋ยวพวกบัญชีมาอะไร ทาน ตกลงเห็ดหรือทาน
เราไปเจอนางสายวารินทองนาคนะคะเป็นหนึ่งในแม่ค้าที่นำเห็ดป่ามาขายริมถนนนะคะท่านนี้เลยก็บอกว่าตอนนี้เห็ดป่าในอำเภอคอนบุรียังงอกออกดอกให้เก็บตามผืนป่าต่างๆอย่างต่อเนื่องมานานกว่า2 เดือนแล้วค่ะ
ระวังไว้นะแก
มีถึงวันละกว่า20 เจ้าเลยทีเดียว
หวยลาวนั่นเดี๋ยวพวกบัญชีมาอะไร
นางสายวารินคนนี้ยังบอกด้วยนะคะว่าแม้ว่าจะมีข่าวเรื่องการถูกอายัดบัญชี
ทาน ตกลงเห็ดหรือทาน
พ่อค้าแม่ค้าส่วนหนึ่งก็ยังคงเปิดให้ลูกค้าที่ไม่มีเงินสดติดตัวสามารถสแกนจ่ายผ่าน
ครับ
QR Code ได้ตามปกตินะคะเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนในพื้นที่อยู่แล้ว
ปีนี้เก็บตั้งแต่เดือนไหนเนี่ย นักใจ
เชื่อว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบอะไรต่อพ่อค้าแม่ค้ารายเล็กๆนั่นเองนะคะคุณผู้ชม
ไม่ถูกแล้วก็โอนไปบัญชีเขาไง
นี่นะคะอยู่ที่จังหวัด
นั่นแหละ
นครราชสีมาค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้เรื่องดีๆทั่วไทยดีๆขอพักกันสักครู่เดียวค่ะ คุณผู้ชมช่วงหน้าอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนอยู่เป็นเพื่อนดีๆกันก่อนเพราะได้เวลาดีๆชี้เป้าของอร่อยแล้วล่ะค่ะชวนคุณผู้ชมเอาใจคนรักของหวานนี่เห็นไหมนี่คือขนมครกแต่ขนมครกที่ดีๆจะพาคุณผู้ชมไปชิมไปลิ้มลองไม่ธรรมดาเพราะนี่คือขนมครกสูตรโบราณยาวนาน2ทศวรรษจะอยู่พิกัดไหนติดตามในช่วงหน้าค่ะ
กลับมาอีกครั้งกับงานสัมมนาเทคโนโลยี TNN Tech Forum Designing Your Longevity ให้เทคโนโลยีออกแบบชีวิตคุณ เทรนด์ใหม่มาแรงแห่งปี ปีนี้พบกับ speaker ชื่อดังระดับประเทศ ที่จะมาแบ่งปันแนวคิดเพื่อชีวิตที่ยืนยาว การดูแลสุขภาพ สร้างสุขภาวะเฉพาะบุคคล อาหารปลอดภัย เมืองน่าอยู่ และ Longevity Economy เพราะชีวิตที่ยืนยาวไม่ใช่แค่สุขภาพดี 9 ตุลาคมนี้พบกัน TNN Tech Forum 2025 ที่ True Digital Park
ผมชวันจันทรัพย์
ดิฉันรวิชาทางสุบุตร
เติมเต็มทุกข่าวสารทันโลกทันเศรษฐกิจ
เจาะประเด็นจากแหล่งข่าวตัวจริง
มั่นใจและต้องทำให้ได้
คาสิโนส่วนหนึ่งมันจะดึงดูดให้นักลงทุนกล้าเข้ามา
ตอนนี้การเจรจายุติสงครามในยูเครนนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ต้อนรับเข้าสู่ย่อโลกเศรษฐกิจกับผมอีกคนพลและทีมงานนะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาตรวจสอบสภาพอากาศเช้านี้กันกับ TNN Earth นะคะ อากาศร้อนสลับกับฝนฟ้าคะนอง
ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 6 นาฬิกาไปจนถึง 9 นาฬิกา
ส่วนวันเสาร์พบกับผมชวันจันทรัพย์และคุณวรุณวรรณวราสิน
วันอาทิตย์พบกับดิฉันวรุณวรรณวราสินและคุณอันธิยาเนติรพีศักดิ์ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกาไปจนถึง 9 นาฬิกาทาง TNN ช่อง 16 True Vision ช่อง 777 และ True ID
กลับมาอีกครั้งกับงานสัมมนาเทคโนโลยี TNN Tech Forum Designing Your Longevity ให้เทคโนโลยีออกแบบชีวิตคุณ เทรนด์ใหม่มาแรงแห่งปี ปีนี้พบกับ speaker ชื่อดังระดับประเทศที่จะมาแบ่งปัน
กลับมาเรื่องดีๆทั่วไทยในช่วงนี้นะคะได้เวลาดีๆชี้เป้าเจ้าอร่อยแล้วค่ะเอาใจคนรักขนมหวานพาไปชิมขนมครกสูตรโบราณ9รางสืบทอดสูตรเด็ดความอร่อยยาวนานกว่า2ทศวรรษขายดิบขายดีจนตอนนี้ต้องขยายสาขาเพิ่มเป็น3สาขาแล้วจะอยู่พิกัดไหนตามไปลิ้มลองให้ถึงที่เลยค่ะ คุณผู้ชมกำลังหยอดขนมครกเลยเนาะ นี่แม่ค้าค่อยๆหยอดแป้งผสมน้ำกะทิลงบนรางขนมครกทีละหลุมทีละหลุมบนร้านรถเข็นที่จอดขายขนมครกสูตรโบราณอยู่บริเวณริมถนนราชอุทิศ1นะคะตลาดการเคหะเขตเทศบาลนครสงขลาอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาปักใต้บ้านเรานะคะโดยมีผู้ช่วยคอยตักหยิบขายให้ลูกค้ากันอยู่แบบนี้นะคะ เราไปเจอนางอำไพ หรือพี่พรค่ะพี่พรอายุ 61 ปีค่ะเป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็เป็นเจ้าของร้านขนมครกเล่าให้ฟังนะคะว่าได้ย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสงขลามานานกว่า 10 ปีแล้วค่ะแล้วก็ตัดสินใจขายขนมครกสูตรโบราณเป็นเวลานานกว่า 20 ปีหรือว่ากว่า 2 ทศวรรษแล้วนะคะ เมื่อย้ายมาอยู่ที่จังหวัดสงขลาก็ยังคงยึดอาชีพขายขนมครกโบราณสูตรดั้งเดิมแต่ได้เพิ่มรางขนมครกมากถึง 9 รางเนื่องจากว่าโอ้โหคุณผู้ชมเขาขายดิบขายดีขายทุกวันขายหมดเกลี้ยงจริงๆเลยนะคะลูกค้าชอบมากส่วนราคาขายขนมครกสูตรโบราณในราคา 5 คู่ 10 บาทนะคะ 10 คู่ 20 บาทนั่นเองคุณผู้ชม คุณอำไพเนี่ยเล่าถึงสูตรเด็ดของขนมครกสูตรนี้ด้วยนะคะว่าอยู่ที่อะไรให้ทายคุณผู้ชมคือขนมครกมันจะอร่อยมันก็ต้องอยู่ที่อะไรอยู่ที่แป้งใช่ไหมแป้งเนี่ยคือเขาโม่เองเลยนะคะแล้วก็ใส่ข้าวเย็นลงไปโม่ผสมเพื่อให้เกิดความกรอบ ส่วนน้ำกะทิเขาก็บอกว่า กะทิของเขาเนี่ยคั้นเองสดๆเหมือนกันวันต่อวันนะคะจึงต้องการเชิญชวนทุกท่านให้มาลองลิ้มชิมรสขนมครกสูตรโบราณดั้งเดิม9รางปัจจุบันขายดีเป็นพิเศษจนต้องขยายสาขาเพิ่มเป็น3 สาขาอยู่ในเมืองสงขลาค่ะเห็นแบบนี้อย่าลืมไปแวะชิมนะคะได้ที่ตลาดการเคหะตลาดบางปูแหลมขวัญแล้วก็ตลาดวชิราถนนทะเลหลวงใกล้สาขาไหนก็ไปสาขานั้นนะคะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะ คือมนต์เสน่ห์ของร้านนี้เนี่ยอยู่ที่การแบบหยอดแป้งขนมครกลงไปทีละหลุมให้เห็นกันแบบสดๆแบบนี้แล้วกลิ่นเนี่ยมันก็จะหอมยั่วยวนเนาะใครผ่านไปผ่านมาแถวนั้นขี่มอเตอร์ไซค์มาปุ๊บโอ้ก็ต้องขอจอดแวะกันสักหน่อยเพราะว่าร้านนี้เนี่ยเขาทราบกันดีในพื้นที่มันร้านเด็ดร้านดังจริงๆแสดงว่าสูตรของเขาไม่ธรรมดาคุณผู้ชมประสบการณ์การขายกว่า 20 ปีอะนี่เขาแบบปิดตาทำได้เลยอะตอนนี้คือแบบว่าชำนาญมากแล้วนะดังนั้นเนี่ยต้องไปปักหมุดอุดหนุนให้ถึงที่นะคะ เมืองสงขลาปักใต้บ้านเราค่ะ เอาละค่ะวันนี้ครบถ้วนแล้วสำหรับรายการเรื่องดีๆทั่วไทยเดี๋ยวมาเจอกับดีดี้ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านในการติดตามด้วยค่ะสวัสดีค่ะ